สีดำก็แนมบ่เห็น
สวัสดีค่ะเช้าวันศุกร์เรามาอ่ารดน้ำสลัดก่อนที่จะไปทำงานนะคะ อันนี้เป็นสลัดอายุเจ็ดวันที่เพาะกล้าด้วยพีทมอสนะ
ทำไงกันนั่น
มาดูความอ่ะความสวยของสลัดอายุเจ็ดวัน สังเกตว่าใบจริงจะใบจริงจะงอกออกมาแล้ว นี่คือใบจริง ใบจริงใบที่สองก็กำลังจะงอกออกมา อันนี้เป็นฟินเล ฟินเลนะคะ อันนี้ก็เป็นกรีนโอ๊กต่อไปมาดูสลัดที่อายุหกวันเหมือนกันนะคะ แต่ถาดนี้ใช้มูลไส้เดือน ถาดนี้จะเป็นมูลไส้เดือนในการเพาะกล้านะคะ จะสังเกตได้ว่าเราได้ทดลองสองอย่างเนาะ มูลไส้เดือนแล้วก็พีทมอส เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะว่าพีทมอสเนี่ยทำให้ต้นกล้าโตเร็วกว่ามูลไส้เดือน ทั้งสองถาดเนี้ยเริ่มเพาะวันเดียวกัน แต่เอามาแยก แยกถาดนี้ใส่มูลไส้เดือน ถาดนี้ใส่พีทมอส เพื่อจะดูความแตกต่าง ก็เห็นความแตกต่างชัดเจนค่ะ พีทมอสทำให้ต้นกล้าโตได้เร็วกว่ามูลไส้เดือน มูลไส้เดือนก็โต โตเหมือนกัน แต่ก็ยังช้ากว่าพีทมอสนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการที่จะลองฝึกที่จะเพาะกล้าด้วยตัวเองนะคะ เจ็ดวันนะคะ ก็ถ้าสลัดอายุได้ยี่สิบวันเราก็เตรียมลงแปลงปลูกค่ะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ